บรรยากาศหมายช่วงเช้าๆครับ ทั้งหน้านี่เป็นนั่งร้านเพิ่นเอาไว้ยิงปลา ก็แสดงว่าบริเวณนี้ก็น่าสิมีสิ่งที่ต้องน่าค้นหา นะครับ พี่น้องบรรยากาศหมาย สวยงามเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆฝั่งซ้ายมือของพี่น้องนี่เป็นป่าบัวเป็นจอกเป็นแหน นะครับ เดี๋ยวผมสิลงหมายอยู่ต่อหน้านี่ นะครับ พี่น้องช่องว่างอยู่หม่องนี้นี่ นะครับ เดี๋ยวผมสิลงหมายหม่องนี้ละ นะครับ ฝั่งขวานี่ก็เป็นป่าบัว นะครับ เป็นช่องกลางระหว่างป่าบัว มาลุ้นนะกันนะครับ ว่าสิพ่อได้พ่อได้ใบของใหญ่บ่มื้อนี้ติดตามผลงานครับพี่น้อง เซียนปลาสาสวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้อง สวัสดีผู้ที่มากัดตกปลาชะโดสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตกปลาชะโดหนาดีคือเก่านะครับ พี่น้องมาในบรรยากาศช่วงเช้าๆเลยนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ พี่น้องเอามาลุ้นนะกันว่ามื้อนี้สิพ่อเฮ็ดแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งบ่จะได้ฝากพี่ฝากน้องติดตามผลงานให้นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำวัตถุดิบ ที่เอามาใส่ออกหมายในมื้อนี้ นะครับ อันดับแรกก็สิเป็นอกไก่นะครับอกไก่ผมหั่นเป็นตอน บางๆหน่อยๆประมาณนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำการเด็กเกี่ยวเนื้อ เรียบร้อยแล้ว นะครับก็เนื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหั่นเศษเนื้ออ้อย นะครับ มาถึงไม้ผมหั่นเศษเนื้ออ้อยไว้เลยนะครับ เป็นตอนหน่อยๆประมาณนี้ล่ะ นะครับไข่เป็ด นะครับ พี่น้องไข่เป็ดเดี๋ยวผมสิ มักเนื้ออ้อยไว้เลยล่ะ มื้อนี้บ่ได้เลือดมาครับพี่น้อง บ่ได้เลือดมา ถ้ามึงว่าสิเป็นจังได เดี๋ยวถาหน้า เอฟ ซี เพิ่นมาก่อนเพิ่นว่าสิมาเล่นนำมื้อนี้ นะครับ ว่าเพิ่นสิได้เลือดมาบ่คันได้เลือดมาก็สิขอเลือดนำเพิ่นล่ะ <coughs> คนให้เข้ากันเลยครับ อันนี้ผมมักเนื้ออ้อยไว้ก่อน ผมสิมักทิ่มไว้ประมาณห้านาทีสิบนาที แล้วแต่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมสิเอาใส่ถุงแล้วโยนอ้อยหน้าไม้ นะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็สิมักเข้ากันเลยล่ะ นะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับเนื้ออ้อยใส่ปลาทูขีดปลาทูปันนะครับแล้วก็อกไก่หั่นเป็นตอนหน่อยๆใส่กับไข่เป็ดนะครับเดี๋ยวผมสิลงหน้าไม้ก่อนสามถุงนะครับแล้วก็สิทยอยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าสิหมดละนะครับไปลงเนื้ออ้อยนะกันครับ ว้าว สามสองหนึ่งไป สามสองหนึ่งไป ไปลงย่อยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว รอเมืองนะกันว่าต้นปะไดบักโดบักไล่สิเข้าหน้าหมายนะครับตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับอยู่ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับพี่น้องแดดคงสิเปรี้ยงเลยล่ะมื้อนี้ไปลุ้นนะกันครับ ไปครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับมีมาวนมาเวียนอยู่หน้าไม้อยู่เดี๋ยวสิลงดักไว้เลยล่ะนะครับ ดูครับพี่น้อง เห็นขึ้นอยู่แต่ว่าใส่บ่ใหญ่ครับ คันเห็นขึ้นจังซี่เราโยนดักเลยนี่ โอกาสได้แต้มสูงครับพี่น้อง พี่น้องครับหลังขวาสุดมีอาการสายออกเอาออกพร้อมกันตัวนี้ก็ออกออกสองพร้อมกันพี่น้อง เอาทางไหนก่อนเอาทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ก็ออก อุ้ย ตัวนี้ก็ออกพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีไปก่อน อือ อืออันนี้สวย มีย้อน ยังเกี่ยวกันไปเหมือนเลย <laughs> เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน <laughs> โอ้โห เรียบร้อย ตัวนี้ก็ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ สายมันเกี่ยวกันพี่น้อง โอเค โอเค <laughs> โอ้ย ลงพร้อมกันแล้วมันลากเกี่ยวกันมั่วไปหมดเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยแต้มบ่ใหญ่ครับพี่น้องแต้มบ่ใหญ่ นี่ครับ เดี๋ยวข้าวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> มาแล้วครับแต้มแรกแหกหมาน นะครับลงข้อเลยดอกนี่ นะครับใส่บ่ใหญ่ครับแต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ ที่เด็ดเลยครับ จากวังหันนะครับลงไปสามหลัง ลากพร้อมกันสองหลังนะครับวัดบ่ท่านนะครับได้มาแต้มหนึ่งพี่น้อง มาวนเวียนอีกแล้ว เดี๋ยวลองมึงครับสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิลงสองหลังก่อนพ่อเกี่ยวกันหมดเลยครับ ออกแล้วครับพี่น้องออกแล้วหลังนี่ อู้ฟองอากาศขึ้น ลุ้นนะกันพี่น้องลุ้นนะกัน อู้ เบิ่งแล้วคือสิใส่บ่ใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นสิมีแต่ใส่นี่บ่ครับมื้อนี้ โอ้ย เช้านี่ได้บายได้ของหน่อยครับพี่น้อง <laughs> แต้มที่สองมาแล้วครับมาแบบรวดเร็วเลยโยนจุ่มลงยื่นถาเข้าหนึ่งก็ได้แต้มเลย นะครับพี่น้องเอ้าลุ้นนะกันว่าแต้มใหญ่ๆสิมีมายามใดครับมันหมานครับ ไปลงดักทิมไว้เลยครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้หลังจากที่เก็บมาได้สองแต้ม เงียบกริบปานบ่หอยไข่เลยครับ ลงทิมไปเลยแล้วครับพี่น้อง ลุ้นนะกันพี่น้อง มีแต่ใส่สำนีบ่ครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้ยตายตายตาย <laughs> โอ้ย มื้อนี้คือสิได้แต่ว่าใส่เฮ็ดแดดเดียวนี่ล่ะพี่น้องมึงติล่ะ <laughs> เอ้าอยู่จะคือเก่าพี่น้องฝากผลงานครับ หลังว่าหันนี่ผมลองดีดออกไปใกล้ๆมึง เผื่อมันฟุกได้บักโดบักไล่ใส่ใหญ่ๆนะครับ เอาลากแล้วพี่น้องลากแล้วลากแล้ว โอ้ยบ่ทัน โอ้ยบ่ทัน โอ้ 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 ข้าได้มาโมหนากล่องพี่น้อง มันลากออกไปแต่ย่ามใด โอ้ยเสียดายคักพี่น้อง วัดบ่ทันครับวัดบ่ทัน โอ้ <laughs> เอามันบ่เจ็บตัวเดี๋ยวกะน่าสิเขามาอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้สี่โมงเช้านะครับพี่น้องจากสามโมงเช้าไปฮอดสี่โมงเช้าเนี่ยผมวัดเวิร์ดไปหาเทื่อนะครับวัดบ่ทันพี่น้อง เอาลองเมืองเริ่มต้นสี่โมงเช้าครับพี่น้อง มันต้องมีของใหญ่ให้ได้งัดแน่ละมื้อนี้ เอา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 พี่น้องพี่น้อง พี่จังไหน สายออกครับพี่น้องสายออกแล้ว เออ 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 โอ้ มีใส่แต่ตึ้งมือพี่น้อง เอ้ย ออกมา โอ้ โอ้ โอ้สี่โมงเช้านี่หมานอีหลีครับพี่น้องผมวืดเต็มเต็มหาเทือก่อนหน้านี่นะครับสมงที่ผ่านมานี่เอามันหมานแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาแต้มให้พี่น้องมึง <laughs> ในที่สุดพี่น้อง ได้ใบของใหญ่จนได้ <laughs> เสียงแกแหบแล้วพี่น้องส่งสิเป็นไข่แท้ๆนี่ครับตะขอ อยู่จึกนะครับพี่น้อง เอ้า มันหมานครับพี่น้องได้ใบของใหญ่ล่ะครับ พี่น้อง พี่น้อง มันเอาคันเบ็ดผมไปแล้วมันเอาคันเบ็ดผมไปแล้ว ข้าจะไปเปิดกล้องครับพี่น้อง โอ้ ผมข้าจะเรียนไปเปิดกล้อง <laughs> โอ้ โอ้ เอา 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 ห่างไว้ก่อน
เอาเอานะอาจารย์ เอาเนี้ยนะอาจารย์เนี้ยนะ
นะครับ
ไอ้ที่ว่าบัวมันค้างสายนะอาจารย์
เลิกเลิกแล้ว
เลิกเติบด้วยครับเนี่ย
ฮะ
เลิกเติบด้วยนั่น
เลิกอยู่ครับ นี่มันอยู่บางนี้ครับนี่
ว่า ขาเคลียร์หรือเปล่าอาจารย์ มันลึกมันเสื่อมถ่วมหัวหรือเปล่าอาจารย์
อาจเดี๋ยว
มาครับมาแล้วมาครับอาจารย์มาแล้วมาแล้ว
<laughs> เออใส่เนาะ ไถโตมัน
ดินครับดินอยู่หันดินอยู่เลย
ใส่ก็ยังไปเห็นดิน
ใส่
มันรุดละทีครับ
อยู่อยู่มั้งครับอยู่แหละ
อู้อู้
อยู่ครับอยู่
อู้พี่น้อง เอ้ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวหน้าเพิ่นมาซอยเดี๋ยวหมุนกล้องก่อน
ครับผม
โอ้ พี่
สุดยอดครับตะขออยู่จึก อยู่ดีครับ มือคุณ
เออโซ่โซ่ไอ้แน่โซ่ไอ้แน่
คุณครับ อยู่ดีครับผม สมศรีจะขออยู่จึกครับ แจ๋วครับแจ๋ว
โอ้ ปกติสิบ่ลงน้ำครับพี่น้องแต่ว่าหัวมันใหญ่ <laughs> เอาโตจะได้พี่น้องมันหมานครับ แต่ขอเขาทั้งคางนี่ ลากออกไปเปิดกล้องกับพ่อท่าน มันปิดจังไดบุญลากขั้นเพราะสิตกน้ำครับ โอ้ปกติผมสิบ่ลงน้ำนะครับพอดีมีนา เอฟ ซี เราตกอยู่ข้างๆ ติดชูชีพมากก็เลยหันลง นะครับพี่น้องเอ้าเสียงแน่มือนี่ <laughs> เอ้ามันหมานครับ
ดิเม็ดเดียว บุ้มเลย
ว่าเดี๋ยวต้นนี้สิออกทางซ้ายครับ
งม งมเยอะยังคักได้ปัดตัวนี้ ไปหา ขั้นกลางเลยผมจะเอาก่อน มิดไปหา ขั้นกลางเลยเมื่อกี้ไปเรียนหาขั้นกลางเลย ผมบ่ได้จอบมันขึ้นเม็ดเลยผมโยนใบถาดแล้วสิผม
ผมขี้คร้าน ขี้คร้านนั่งเฝ้าครับเพราะมัน มันต้องเปิดกล่องแล้วมันพอมันจวดแล้วมันเปิดกล่องบ่ทันครับ
อ๋อครับ ครับ คันเม็ดเงาก่อนว่า
แบบอันทีลาขั้นเบ็ดนี่ เห็นอยู่แล้วมาเท่านี้มันสะดุดพอสะดุดหนาหลอกว่าติดแป๊ก ติดแป๊กปั๊บมันก็จวดหึมหึมปุ้มไปเลย
เอาคันไหนจะเอาก่อน
อุ่นทุกขั้นผมไปฆ่าอยู่กกใหม่นี่โอ้โห
งมไปไกล
ครับ
ไปแล้วไปหาคันซ้ายแล้ว ตัวเดียวมันเดินมาไปแล้วคันกลางนี้
ลากแล้วครับพี่น้องขั้นกลางครับ อุ้ย
สองตัวติ่งกับไม้กันอู้เต็มแดนเลยผมอู้ไงไง
โอ้โห ถึงบอกของแท้ครับพี่น้อง เย้ ได้บักของแท้อีกแล้วครับพี่น้อง ได้โต้เรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> เริ่มใกล้สิเที่ยงมานี่ มีบักของแท้มานะครับอยู่จือคือเก่าพี่น้องนะครับฝากน้ำตะขอเพื่อพี่เพื่อน้องสนใจ อยากเอาไปลองใส่ นะครับ แต่มันหมานเลยพี่น้องมันหมานเลยฝากผลงานน้ำครับ พี่น้องครับได้ส่วน นานนนะครับอยู่สำโรงทาบเพิ่นตกอยู่ไม้ข้างๆนี่ละก็เลยส่วนเพิ่นมานั่งเล่นนะกันนะครับแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เอาทำเมืองว่ามือนี้สิหมานหรือบ่หมานนะครับส่วนมาเล่นนะกันนะครับ
แจ๋วครับผม
ก็แรกเนาะครับ ก็สอง
ก้อยหน่อย
ครับก็หน่อยอยู่ขวามือก็สองนิดเดียวครับ มันเข้ามาบางหันเอาลองเมืองครับพี่น้องสิหมานบ่ครับ เป๊ะ เดี๋ยวผมสิลงจุดเดียวกันกับหน้าเพิ่นเลยนะครับสิลงสองหลังเลย เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับเพราะบางหันเขาเขามากินอยู่อ้อยแล้วออกไป นะครับเอาเมืองสิหมานบ่พี่น้อง จุดเดียวกันเป๊ะเลยครับ ส่วนสิกินของไผ่นี่ขึ้นอยู่กับความหมานละพี่น้อง มองสองหลังนี่มีหลุนเลยครับเพราะว่าผมเห็นเขากินในอ้อย วนเวียนอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง
ชัดแค่แล้วครับ บอกคันได้
ว่าถือของผู้ใดกับผู้หนึ่งแหละ
ปลาเลยกันนี่ เอาหลายท่านเดี๋ยวเขา อะไรก็เอา
ลงในตำแหน่งที่ผมว่าเลยครับ สามหลังนี่อยู่นะกันเลย ขึ้นจนก็ว่าของไผสิหมานล่ะพี่น้อง กันลากนี่เกี่ยวกันตะพืชตะพืชแท้ เอา ว่าแต่ลากเนาะครับ ถือของผมหลังก้างพี่น้อง <laughs> ถือหลังก้างของผมซ้ำ
เออ เออ
โอ้จวด อีกตัวหนึ่ง
อันไหนเด้อมัน
โอ้เกี่ยวกันตัวทีมตัวแดนละวันนี้พี่น้อง
เดี๋ยว
ติดกอบัวครับ แป๊บนึง ปล่อยออกก่อน
ผมออกได้แล้วของผม ออกออกจากเที่ยวได้แล้ว
จะอยู่บ่อยู่ครับเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์สายก่อน
ผมได้เกาะมาบ่เกาะอยู่เนาะ
บ่เกาะหลอดหลอด
เกาะตัวนี้
เกาะตัวไหนครับ โอ้
อยู่อยู่อยู่
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว รุดที่บันนี้ ไปอาจารย์
แกขึ้นเท่านั้นตัวครับบาทนี่ โอ้ เอา
อาขึ้น
บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องบ่ใหญ่ปานใด เห็นกินเหนียวอ้อย ก็เลยลงวัดกันเลยสามหลัง นะครับ ผลปรากฏว่าได้คนหมานล่ะ <laughs> เอา โอ้ยเนาะ เอาครับพี่น้องมันหมานครับ พี่น้องครับตอนนี้กะเที่ยงกว่าๆนะครับเกือบบ่ายโมงได้เวลาเมื่อแล้วนะครับผลประกอบการมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลย เข้าเรื่อยๆได้แน่หลุดแน่นะครับพี่น้อง เก้าแต้มงามๆ ฝากพี่ฝากน้อง เอาจดสิยกมาไหวเลยล่ะนี่ หนึ่งสองสามเอส <laughs> หนึ่งสองสามกระสอบ เอาฝากพี่ฝากน้องสักนี่แหละครับเซียนปลาสระครับผม